เปิดชุดวันพักผ่อนของนาวทิสานาฏเรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่น่ารักตลอดเวลาเลยจริงๆค่ะสำหรับสาวนาวทิสานาฏแทบลุกเป็นไฟขึ้นมาในทันที เนื่องจากล่าสุดเธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเล เพื่อชาร์จพลังงานให้ร่างกายและหัวใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ อย่างที่หลายๆคนได้ติดตามกันไป งานนี้นอกจากยอดไลค์จะพุ่งกระฉูดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วนั้น ทางด้านของหวานใจหนุ่มนิววงศกร ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันที โดยเจ้าตัวได้แท็กตรงไปถึงคุณแม่เจี๊ยบ แม่ของสาวนาวพร้อมบอกสั้นๆว่าแม่ครับแม่ครับ โดยต่อมาทางด้านคุณแม่ก็ได้ตอบกลับว่า อยากตีคนถ่ายครับ